สวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่ในเกม จี ที เอ นะครับผม วันนี้พวกเราอยู่ในเกม จี ที เอ นะครับผม ใครเนี่ยทำไมเดินช้าจังเอ๊สวัสดีหนุ่มๆเขาบอกครับผมไม่ได้บอกสวัสดีหนุ่มๆเขาบอกให้กระโดดไปนะครับเขาบอก ให้กระโดดไปอีกเออเฮ้ยโย what's up man นี่กันเกมอะไรกันเนี้ย เกมอะไรเหรอเนี่ยอืมอืมโอ้โหมีการเปลี่ยนล้อที่ดีและการเปลี่ยนล้อที่น่าเล่นมากๆโอ้โห ดีจริงๆ ทำไมต้องมารอโหลดด้วยเนี่ย เงียบโอ้ยมีรถมาให้ด้วย มีรถมาให้ครับด้วยเฮ้ยเด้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 โอ้โหมีอันนี้มาให้ด้วย ฮ่าฮ่าหัวสายเย่ เฮ้เฮ้เฮ้หัวยาสมาแมวแมว แมว เด้ เฮ้ยเกือบตกน้ำแล้วไหมล่ะ Can you see โอ้โห คาคิคาคิโอเอเซ วันลงเจม วันรวมเจม ไม่นะรถรถฉัน แท็กซี่ไอ้แท็กซี่ไอ้แท็กซี่ไอ้แท็ก แท็กซี่เหรอแท็กซี่ใช่ไหม จะขึ้นน่ะเร็วเร็ว รถมา รถมาเดี๋ยวนี้เลย รถโอ้รถ รถ เอามาเนี่ยเฮ้ยเขาเปิด นี่นะ ไม่อย่างนั้นเหรอ ไม่อย่างนั้นเหรออุ้ย ไม่อีสักวัน รถฉัน ดี วิ่งเร็วไหม โอ้ย โอ้ยรถฉัน ระเบิดไหมล่ะนะอือหือรถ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 ระเบิดไหมรถระเบิดไหมโอ้โหโฆษณามาตามติดถึงหน้าเลยครับ Yeah, hey yo, what's up man? Hey yo, what's up man? ก็ต้องมี hey yo, what's up นายอ่ะ ฉันดีนะ โอ้รถฉัน ทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่ง ที่นี่สนามบินนะครับก้าวกว้างใหญ่อืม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  Hey yo, what's up, man? Hey yo, what's up, man? มันมีพี่โยนะ what's up, man? พี่โย what's up, man? พี่โย what's up, man? What's up, man? What's up, man? What's up, man? Man, man, man. What the hell, man? เอาไปใครเรียนเจ้าทำไมทำไม่ให้เสร็จเนี่ย โอ้โห เสียดายของหมด โอ้ยสอดเกียร์สอดเกียร์เพื่อไปข้างหลังเหรอสอดเกียร์สอดเกียร์สอดเกียร์โอ้สอดเกียร์โอ้ย yo hey what's up man? Hey what's up man? Hey ได้เดี๋ยวมาประลองกันเดี๋ยวมาประลองเท้าเท้า Final is the ever ว่าจะอ้วกอือหือมันจะต้องเดมันจะต้องเด็บเดนะ มันจะต้องเด็บเดนะ มันจะต้องเด็บเดนะ มันจะต้องเด็บดีนะ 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 บ้าบ้าเนี่ย โอ้โหรถถังโอ้ยรถฉันทำไมทำไมมันทังไม่นะไม่นะคือบิดพิศวงไอ้คือบิดคือบิดกะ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 ทำฉันแกทำฉันแกทำฉันแกทำฉันเสียหน้าใส่แกทำฉัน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 ไม่นะไม่นะไม่นะมันมีแค่วิธีเดียวคือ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 ยิงล้อรู้ละตูนทีโอ้ยก็มีแค่วิธีเดียวแหละที่สามารถทำได้อืมอืมอืมตึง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 เอ๊ะตึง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 เอ๊ะวิธีเดียววิธีเดียวที่สามารถทำได้ไม่น่าลูกใจเซวีราตึมตึมตึมซาวีรา ก็นี่นะครับผมเมื่อกี้นี้ผม เต้นโชว์นะครับ กลับไปที่อูซ่อมรถต่อกลับไปที่อูซ่อมรถต่อ ขอกลับไปที่อูหน่อย อูซ่อมรถอะไรก็ได้เอามารับหน่อย โอ้หน่อยครับเครื่อง เครื่องของเครื่องบิน จะมีแค่วิธีเดียวเลย คือวิธีเดียว ที่จะสามารถจะ จะทำได้ เยอะโอ้โหโอ้โห อือหืออือ อือหืออ่ะอือหือนี่ ที่เขา คลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม ชึบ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 น้องไงนี่ ฮะเจแต่เสียซะ